ครับสวัสดีครับ 28 พฤศจิกา55ผมสมชายการช่างจะพาท่านผู้ชมเข้ามาดูที่ไซต์งานพุทธมณฑลสาย 2นะครับผม ช่างวันนี้ทำอะไรบ้างโอเล่ ทำอะไรอะช่าง มีใบขับขี่ยังครับท่าน นั่นคือเสียงของ ฝ่ายลำเลียงปูนที่จะเข้า เทคานนะครับพอดีวันนี้วันฝนตก รถเข้าไม่ได้ก็ต้องใช้รถเข็นนะครับ อ้าว ทางวันเวมีสวนทางกันด้วยนะครับ ช่างเขาจะเทคานส่วนที่เหลือนะครับ ยื่นออกไประเบียงหลังบ้าน ครับสวัสดีครับ 29 พฤศจิกา55ที่ไซต์งานพุทธมณฑลสาย 2นะครับ วันนี้ผมได้ให้แมคโครเข้ามากบดินคืนพื้นที่ ภายในตัว เรือนคนใช้นะครับผม เพื่อที่จะทำการ ผูกเหล็กเทพื้น เป็นพื้นหล่อในที่ทั้งหมดครับ ที่นี่ทั้งเรือนคนใช้แล้วก็สเต็ปบนตัวบ้าน บนตัวบ้านก็ จะมีช่างไม้อย่างนี้ครับที่มองเห็นกำลังตั้งตุ๊กตา ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ย ฝนก็ได้ตกลงมาอย่าง หนักเลยนะครับ ที่สายงานที่นี่ตกมาติดต่อกันทุกวันเลยนะครับ ทำงานหน้าฝน สุดแสนจะลำบากนะครับผม ที่มองเห็นแวบๆนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับว่างๆจากประชุมก็จะมา นี่แหละครับทำงานอยู่กับสมชายเรานะครับรับจ็อบรับ หาลำให้พิเศษนะครับผู้ใหญ่เสถียร นู่นแหละครับพาลูกบ้านมาจากภูผาม่านขอนแก่นนู่นแหละนะครับผม ว่าผู้ใหญ่จะตอกแดนเลยเด้อมันถอดว่าคืนเด้อ ส่วนโซนทางนี้ก็จะ ปรับ เตรียมที่จะอัดทรายก่อนนะครับ พอแมคโครทำดินอัดดินผ่านไปนะครับนี่ก็กลุ่มของ ผู้ใหญ่ชาติมาจากเมืองพะเยาโน่นแหละนะครับแม่ใจนะครับก้มๆเงยๆอยู่นั่นก็ลูกมือลูกบ้านนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยคำมอยนะครับ กำลังปรับอัดทรายนี่ครับทำงานหน้าฝนก็ทุลักทุเลใส่บูททำงาน